3 สิ่งที่เราควรพกไปด้วยเมื่อเราไปกางเต็นท์ ครับ สวัสดีครับผม ctrl boy นะครับผม ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักกางเต็นท์มือใหม่ทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับ3สิ่งนะครับที่เราควรพกไปด้วยนะครับ เมื่อเวลาเรากางเต็นท์นะครับ ครับ เมื่อเวลาเราเข้าป่าเราก็จะต้องเจอยุงอย่างแน่นอนครับผม ครับ สิ่งแรกที่เราควรเอาติดตัวไปด้วยนะครับ นั่นก็คือสเปรย์ฉีดยุงนะครับผม ครับ เมื่อเวลาเราสังสรรค์กับเพื่อนตอนเย็นนะครับทานข้าวเฮฮาสนุกสนานกันนะครับ ฉีดยากันยุงไว้ป้องกันยุงนะครับ อีกทั้งยังป้องกันไข้เลือดออกไข้มาลาเรียที่มาจากยุงได้นะครับผม ครับ ส่วนชิ้นที่2นะครับที่เราควรเอาติดตัวไปด้วยนะครับ นั่นก็คือ น้ำเกลือครับผม ก็เวลาเราไปกางเต็นท์ไปทำกิจกรรมต่างๆ เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุลื่นล้ม มีแผลถลอกได้ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราเบื้องต้นได้นะครับ ก็ ถ้าพกไปก็ <laughs> พกขวดเล็กกว่านี้ไปนะครับผมก็อันนี้ของผมมีขวดใหญ่ก็วันนี้ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ครับ ส่วนสิ่งที่ 3 ที่เราควรเอาไปด้วยนะครับผมนั่นก็คือ ยาพาราเซตามอลนะครับผมก็ช่วงนี้ เข้าอากาศหนาวแล้วนะครับผมก็ตอนเช้าอาจจะมีอากาศหนาว แต่กลางวันอาจจะมีแดดจัดร่างกายเราอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับผมก็ พกยาพาราติดตัวไว้นะครับผมก็ถ้าเราปวดหัวตัวร้อนอันนี้ก็จะช่วยเราได้ครับ ครับผมและนี่ก็คือ 3 สิ่งนะครับที่เรา ควรพกไปด้วยนะครับ เมื่อเวลาเราไปกางเต็นท์ครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ